หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ วันนี้นะครับคุณแม่เสนอนะครับนี่นะครับจะนำพา ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อพร้อมด้วยครูบาอาจารย์นะครับ ไปที่สวน ของคุณโยมนะครับ เพื่อจะได้เก็บผลไม้นะครับ นำไปถวายคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ว่าด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ของคุณโยมไม่มากนะครับ ก็เลย ขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ มาออกพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ เก็บผลไม้ด้วยกันนี่คัดแต่พละกำลังมากๆทั้งนั้นนะครับมา นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ <laughs> ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบอนะครับ มาทุกคนเลยนะครับ เนี่ย เด้อนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ
พ่อใหญ่บัน
พ่อเยบันนะครับเนี่ย <laughs> โยมแม่พินนะครับนี่นะครับ นี่กำลังมากสุดนะครับพ่อใหญ่จันดีนะครับไม่ผู้ต่อไปนี่ซื้อวังไหนขึ้นบานฮื้อเรื่องมาได้บานนี่
พ่อใหญ่เติมพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เติมพ่อใหญ่วิ่งนะครับหนุ่มรูปหล่อสุดนะครับพ่อใหญ่วิ่งนะครับ หนุ่มที่สุดในทีมงานนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ โยมก็รับ รับ <laughs> อาจารย์พระครูบอกว่าหนุ่มสุดนะครับ นี่ เด้อนะครับ เหรอ ไปเก็บหอดเวียงจันทน์หมุนได้เตีย โอ้ย โอ้ไม่ธรรมดานะครับ เด้อญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบอกก็เอาใจช่วยนะครับ ไม่รู้พกยาดมมาด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อวันนี้นะครับ คงเป็นงานใหญ่นะครับ กับผมอาตมาภาพนี่ไม่เคยนะครับ คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เด้อถามอาจารย์พระครูก็เป็นคนจันทบุรีนะครับ แต่ว่าไปลงเรือส่วนมากนะครับ <laughs> อยู่ที่สวนแค่ปีเดียวนะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
เนี่ยไหนคุณจะวิ่งกันนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า บ้านคุณโยมน้ำอบนะครับ นี่นะครับ เนี่ย โอ้วันนี้มาถึงบ้านเลยนะครับ เนี่ย
นี่คุณจะเตือน
โอ้นี่นะครับ บ้านคุณโยมน้ำอบนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ เนี่ย เด้อ เจ้าของสวนทุเรียนสวน ลองกองสวนเงาะนะครับ ที่จะพา ครูบาอาจารย์มาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เพิ่งจะลงรถนะครับ โอ้อาจารย์จักรินก็มาเก็บแป้งนี้บ่ เด้อ นี่นะครับ บ้านเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่มันมีบันไดขึ้นด้วยนะครับนี่ สาธุสาธุ บ้านอยู่กลางสวนเลยนะครับ มีภูเขาอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีเลยนะครับ แต่ได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่ายุงเยอะนะครับ นี่นะครับอาจารย์พระครูปฏิการนุเพียรพร้อมด้วยทีมงานนะครับ คุ้มวัดบ้านเกาบอทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับ จะมาช่วยกันเก็บผลไม้นะครับ เพื่อนำไปถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับ ลงรถมาใหม่ๆนี่ชอบถ่ายรูปนะครับ แต่พอนานไปมันจะหมดแรงนะครับ <laughs> มันจะถ่ายไม่ได้ เด้อนะครับ พ่อชัยนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับแม่บ้านอุ่นใจได้เด้อนะครับ ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ แม่บ้านอุ่นใจเลยเด้อมาถึงแล้วนะครับเนี่ย ต้นไหนสูงๆจะให้ขึ้นต้นไม้ต้นนั้นนะครับเนี่ย หนุ่มกว่าเพื่อนนะครับที่มาด้วยกันนะครับ
ผมไปพักผ่อนก่อนครับเดี๋ยว แมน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 
นี่นะครับนี่ญาติโยมที่มาด้วยกันแม่ขาวแม่ชีนะครับ
ให้โชเฟอร์พักผ่อน
บ่เพิ่นเพิ่นเตรียมบ้านไว้แม่บ้านแม่เสนอบ่
บ้าน
ไปไปโอ้ยสินอนหลับบ่เนาะเนาะว่าซั่น
อยู่พุ่นก็สินี่มองไหนแต่ว่า
ฮะ
นี่อยู่นี่บ่รับอยู่พุ่นก็สิรับซั่นบ่
เนาะ <laughs>
นี่เอาเป๋มาเขียนนอนห้องนี่
นอนก็สิได้เอียกนึงหั่นละบาดนี้ก็เบิ่งหมู่คือเก่าล่ะ เด้อนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ที่ ถิ่นฐานบ้านเกิดไม่แบบนี้นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้นกับสถานที่นะครับ นะครับแม่ชีแม่ขาวมาเตรียมภัตตาหารนะครับถวายพระนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับเป็นพละกำลังเรี่ยวแรงที่จะมาเก็บผลไม้นะครับ เด้อ บ้านแม่น้ำอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับแม่คุณแม่เสนอนะครับนี่ สองบ้านด้วยกันนะครับนี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับแม่เสนอนะครับนี่ เด้อ
เดี๋ยวเอาเพลงนิมนต์ไปฉันที่บ้าน
สาธุอนุโมทนา ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนี่เนาะ
ยังอ่ะยัง
แปดโมงกว่าๆเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวให้น้าอบส่งขึ้นไปบนเขา
นะครับ พระอาทิตย์เพิ่งจะข้ามภูเขามานะครับมีภูเขาอยู่ด้านหน้านี่นะครับ เด้อนะครับแม่ชีก็คัดแต่แม่ชีหนุ่มทั้งนั้นนะครับมานะครับ <laughs> หนุ่มสุด <laughs> นะครับมองพระอาทิตย์เพิ่งจะข้ามภูเขาขึ้นมานะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ นี่นะครับโยมผู้ชายก็คัดแต่หนุ่มที่สุดของวัดบ้านกบอนะครับมานะครับ <laughs> ไปไปยังยังยัง หนึ่งสองสามสี่ห้า คุณโยมน้ำอบนะครับ เด้อ นำพาคณะสงฆ์นะครับไปเก็บผลไม้นะครับโน้นนะครับ โอ้ยนะครับสมชื่อจริงๆนะครับไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับ ได้แต่กล้องโทรศัพท์นะครับ กับอุปกรณ์ถ่ายวิดีโอมานะครับส่วนอย่างอื่นไม่ได้มาเลยนะครับ สาธุอนุโมทนา โอ้
ตัดยอดตัดยอดเก็บเลย
ตัดยอดเก็บเลยบ่ นี่นะครับสวนทุเรียนนะครับแต่ว่าวันนี้มาเก็บ เงาะนะครับ สวนทุเรียนออกไปหมดแล้วนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์ที่มาด้วยกันนะครับเป็นทีมงานเก็บนะครับ ท่านก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ มีหลวงปู่บุญช่วยนะครับที่มีของขลังนะครับไม่ต้องใส่รองเท้ายากนะครับ อันนี้ตะปูก็ไม่ได้กินนะครับ ตะปูก็ไม่ได้กินนะครับเหล็กก็ไม่ได้กินนะครับฉันเฉพาะข้าวนะครับ เด้อ โอ้เดินมาแค่นี้ยัง ออกอาการล้าเลยนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับ สงสัยจะผิดงานละเด้อนี่นะครับ นู่นนะครับโยมพาไปอู้ เงาะมันอยู่สูงนะครับ โชคดีอุปกรณ์เราเตรียมมายาวนะครับเนี่ย เอา รองเท้าขาดแล้วนะครับ โอ้ย กับผมอาตมาภาพก็ไม่ได้เตรียมชุดมาด้วยนะครับ
ใส่รองเท้าขึ้นเขา
เอาไปใส่รองเท้าขึ้นเขาบ่ อ่อนแอเหลือเกินนะครับ เด้อโชคดีแล้วนะครับเป็นพระนะครับแต่เป็นฆราวาสญาติโยมนี่ตายแน่ๆนะครับเนี่ย เด้อ โอ้อยู่สูงเหลือเกินนะครับเงาะนะครับ มิน่าแล้วนะครับ โยมถึงบอกว่าให้มากันเยอะๆนะครับจะได้เก็บนะครับ หลวงพ่อ วีรภาพนะครับเนี่ย กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ แต่ผู้ถือกล้องนี่แค่เดินมาเฉยๆนี่ โอ้ยลูกห่างๆเนาะ
นี่พยานเนี่ย
เฮ้อ ต้นดอกๆนี่เนาะ
อะไรหาละไว้ก่อน
โยมแม่น้ำอบนี่อยู่กันกี่คนเนี่ย ทำสวน
ค่ะมีลูกสาวคนเดียวค่ะ
มีลูกสาวคนเดียว
ค่ะ
ทำสวนด้วยกันกี่คนล่ะเนี่ย
ลูกเขยกับลูกสาวทำสองคน
อุ้ยนี่นะครับนี่แต่ว่าอยู่สูงนะครับ
ค่ะต้องฟันทิ้งเลย
ของปลูกของปลูกมานานแล้วเนาะ
มันฉันแต่งสาวไปรอบแล้วค่ะมันประมาณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะแปลงเนี้ย
โอ้ นี่ที่ จะรื้อออกบ่นี่
จะรื้อออกหมดค่ะจะปลูกทุเรียนแล้วค่ะ
จะปลูกทุเรียนเนาะ เด้อนะครับเป็นเงาะรุ่นสุดท้ายนะครับต่อไปก็จะกลายเป็นทุเรียนนะครับ
ดกดกไหนฟันนั่นเลยค่ะไม่ไม่
นี่บ่ครั้งที่วัดพิษมาเอานี่บ่นี่
จ้าจ้าเนี่ยแหละเขาเข้าแหละ
โอ้ยฟันฟันออกแล้วก็
ฟันออกอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้นะครับโยมจะเปลี่ยนแล้วนะ
เดี๋ยวใช้แรงงานแมคโครจกเผา
อาจารย์วีรพาสนะครับกำลังปีนขึ้นไปนะครับ แข็งแรงดีเหลือเกินนะครับ กับผมมาตมามาถ่ายรูปเฉยๆจะเป็นลมแล้วนะครับเนี่ย
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
โอ้ นะครับมันจะรู้ว่าใครอายุมากอายุน้อยนะครับ แข็งแรงดีไม่ดีก็ตอนนี้นะครับห้ามแกว่งผ้าลงมาเด้อ นะครับ นั่นนะครับ โยมเขาจะเอา ออกแล้วนะครับเนี่ย โยมจะเอาเงาะออกแล้วนะครับต้นเงาะต้นนี้จะเปลี่ยนเป็นทุเรียนนะครับก็เลยฟันได้ตามอัธยาศัยนะครับ เด้อ คุณแม่เสนอนะครับ
คุณแม่น้ำอบ
คุณแม่น้ำอบนะครับบ้านใกล้ๆกันเด้เนาะ
ค่ะ แต่
เป็นญาติพี่น้องกันอยู่บนเนี่ย
พี่สาวค่ะพี่น้องที่พ่อแม่แบ่งให้หมดเลยค่ะ
พี่สาวบ่ ที่ของพ่อแม่แบ่งให้บ่เนี่ย
ค่ะไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ไม่ได้ซื้อเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะเผาถ่านบนนี่ต้นต้นมันนี่ถ้าเสร็จแล้วนี่
เออ ถ้ามีคนเอาก็ให้เผาค่ะไม่มีใครเอาทั้งก็คือสุมกับแมคโครเผาทิ้งเลย
โอ้ โอ้น่าเสียดายเนาะ
เสียดายค่ะแต่ทำไม่เองทำไม่ไหวค่ะ
โอ้
เราไม่
ถ้ามีคนงานมากๆนี่เก็บไว้ก่อนค่อยเผาไปเรื่อยๆก็ได้เนาะเผาถ่านเนาะ
มันต้องรีบอะค่ะ
นะครับโยมเขาจะปลูกทุเรียนนะครับเปลี่ยนจากเงาะเป็นทุเรียน
เนี่ย วิธีก็เก็บกองก่อนค่ะพระอาจารย์แล้วเราก็เด็ดลงตะกร้า
กี่ โอ้นี่นะครับโยมเขาจะสอนวิธีเก็บให้นะครับ
ค่ะ จะได้ไวดีค่ะเนี่ยเก็บกองเลยค่ะ ที่ท่านลานมาลงมาเนี่ยเราเคยนั่งรวม
หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณแม่น้ำอบนะครับ
พวกมันเก้าอี้
พาครูบาอาจารย์วัดบ้านกวมาถึงต้นเงาะนะครับเป็นเงาะสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะโค่นแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับ โอ้ นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนี่นะครับเงาะครับเนี่ย นะครับได้จับแล้วนะครับเงาะนี่นะครับเนี่ย
สามสิบกว่าปีแต่แม่แต่งสาวไปรอบแล้ว
โอ้ ปลูกปลูกมากี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มปลูกมานี่
สามสิบกว่าปีค่ะแปลงเนี้ย
เปียงนี้เนี่ย
ค่ะ
โย
แล้วก็แต่งสาวไปรอบให้แตกใหม่ค่ะ
โยมน้ำอบนะครับบอกว่าสามสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ปลูกมานี่จนจะเปลี่ยนนะครับเคยแต่งกิ่งไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่งไปแล้วค่ะแต่งสาวเลยตัดทิ้งหมดเลยค่ะ
แต่ง ตัดทิ้งให้เกิดขึ้นใหม่เนาะ
แตกใหม่ค่ะ
โอ้ตอนนี้เอาจริงแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนนะครับ ได้หลวงพ่อวิรพาสนะครับ
ไร่ค่ะแปลงเนี้ย
สิบไร่บ่เนี่ย หลวงพ่อวิรพาสนะครับ ถนัดการขึ้นต้นไม้นะครับ สงสัยเป็นเฮ่งเจียมาเกิดนะครับเนี่ยห้ามพลาดเด้อกิ่งมันลื่นนะครับ เด้อนะครับกำลังดีเหลือเกินนะครับครูบาอาจารย์อาจารย์อธิเทพนะครับ อาจารย์อธิเทพอาจารย์นโมนะครับ
ลากกิ่งออกมา
พ่อใหญ่วิ่งนะครับ นู่นก็กำลังโค่นกันอยู่นะครับ โอ้ นะครับโยมเขาจะโค่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย เสียดายนะครับกิ่งก้านมันนี่ไปทำทานได้นะครับ เนาะ เสียดายถ้าอยู่ใกล้ๆวัดเก่าเนาะให้พระอาจารย์พระครู เอาเข้าเตานะครับแล้วก็เผาถ่านเป็นถ่านนะครับเพื่อจะได้ <laughs> เอา
พระอาจารย์ให้ให้โยมโยมมาเผาเลยพระอาจารย์เสียดาย
โอ้
แล้วก็เอาถ่านไปไว้ใช้อ่ะ
เด้อ
ให้ให้ค่ะ
คุณพ่อสมรนะครับโคจกรนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับนู่นนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
พ่อเอาให้พ่อพ่อ
ห้าหกคนด้วยกันนะครับ
แล้วพ่อก็หักมารวมค่ะหักมารวม
โอ้ กับผมได้แล้วนะครับสี่ลูกนะครับ
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณพ่อสมรโคจกรนะครับ เด้อมาช่วยนะครับเก็บผลไม้ช่วยครูบาอาจารย์นะครับ สวนของคุณแม่น้ำอบนะครับ
ลังเล็กๆนี่แล้วพอเต็มแล้วก็เอาเท
นี่นะครับเจ้าของสวนนะครับจะเปลี่ยนจากสวนผลไม้เป็นสวนทุเรียนนะครับก็เลยให้รื้อตามสบายนะครับ
พันเลยลูกอย่างนี้มีไม้มา
เป็นลูกรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับต่อไปก็จะกลายเป็นสวนทุเรียนนะครับเนี่ย เด้อ <laughs> ได้แต่จอมพลังทั้งนั้นนะครับนี่มาช่วยกันนะครับ หลวงปู่บุญช่วยนะครับ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาแต่ไหนนะครับปีนขึ้นบนต้นเงาะนนนะครับ นะครับเป็นเงาะรุ่นสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ โอ้โห <laughs> โอ้ยเก็บเผื่อญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับ นะครับลูกมันจะเอาไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับพอเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับโยมโละนะครับ โละต้นเงาะออกแล้วก็จะ หืคู่ต้นหนึ่งคือดกให้แต่หื พุ่นต้นเดียวเห็นอยู่พุ่นยังดกคัก นะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้วัดพิษโสภารามนะครับมา เก็บไปนะครับแล้วก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ โยมเขาก็เลยนะครับบอกว่าพละกำลังที่จะเก็บนั้นไม่มีนะครับแต่ว่ามีต้นไม้ แล้วก็มีลูกเงาะนะครับให้เก็บนะครับ ขอพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะมาเก็บผลไม้นะครับไปถวายคณะสงฆ์นะครับแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเกาบอนะครับ คุณพ่อสมรคชกรนะครับลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมาช่วยนะครับ ช่างเจรไนพลอยนะครับวันนี้จะเปลี่ยนอาชีพนะครับมาเก็บเงาะนะครับ นี่แหละทีมงานทั้งหมดนั่น เจ้าของบริษัทนักเจรไนพลอยนะครับ ทิศหลางกับคู่บารมีก็กำลังเดินทางมานะครับ เด้อ จับดีๆเด้อหลวงปู่บุญช่วยเด้อ ผมบ่รับผ้าเด้อ <laughs> เด้อนะครับ โยมจะเปลี่ยนจากสวนเงาะนะครับเป็นสวนทุเรียนนะครับก็เลยต้องการจะโละออกเสียดายนะครับถ้ามีรถสิบล้อมาสักคันนะครับนำเอาไม้ไปทำฟืน เผาถ่านเลยจะดีนะครับเนี่ย
โยมไม่ไหวเลยโยงเนี่ย
นี่นะครับพระอาจารย์พระครูเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มันสิเผาถ่านดีบ่ครับต้นมันนี่
ดี
แต่เสียดายเนาะ
เป็นทานดี
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิเผาถิ่มเด้อคันบ่ผู้ใดเอาไปเฮ็ดถ่านว่าซั่น โอ้ย
ลิ้นจีเงาะนี่ทานดี
เป็นไม้เนื้อดีแม่นบ่ครับ เด้อนะครับ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ลูกมันแล้วครับนี่โลนเต็มพื้นเลย มันมีหลายรุ่นมั้งนะครับ
มันโยไปพังวัดเก่า
<laughs> เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ รุ่นสุดท้ายก่อนที่โยมเขาจะโค่นต้นมันออกแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับ นี่นะครับนี่
เจออะไรพ่อยครับ เย็บงอเป็นยังไง
ร้านจิวเวลรี่นะครับเจรไนพลอยนะครับมาเก็บผลไม้นะครับเปลี่ยนอาชีพนะครับวันนี้ <laughs> วันนี้เปลี่ยนอาชีพเนาะคุณพ่อสมรพร้อมด้วยทีมงานนะครับ เด้อ อยู่น้ำกันเบิดเออนี่บุร้านเดียวกันเลยบ่นี้ โอ้ทำงานด้วยกันนะครับเจรไนพลอยนะครับแต่วันนี้เปลี่ยน นะครับมาทำเก็บผลไม้นะครับ
นี่อยู่ไหนเดี๋ยวนี้
ผมเห็นคนยโสคือกันนี่ครับ คนยโสคือกันวัน <laughs> คุยได้ว่าอยู่ยโสด้วยกันนะครับ
นี่ก็ยโสนี่
แต่ว่าทางพาอย่าเอามาทางนี้เด้อ เคยไปฉันอยู่บ้านเพิ่นอยู่แต่มาใหม่ๆหูได้แต่ข้าวตะกี้ นี่นะครับหลวงพ่อวีรภาพนะครับ โอ้ย เด้อมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ นึกว่าจะมาเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาเลยมันไม่ใช่นะครับ เด้อเป็นต้น ต้นที่โยมจะโค่นแล้วนะครับ ต้นที่โยมจะโค่นออกนะครับ พระอาจารย์อธิเทพนะครับกับพระอาจารย์นโมนะครับ มือไวมากเลยนะครับปั๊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 บเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ มันสิได้ฮ้อนง่ายเพิ่นพร้อมที่นี่เนาะ แม่นบ่ครับนี่อาจารย์พระครู
ถือผ้ากันไว้แล้วอยู่นะ
มันสิได้ฮ้อนง่ายเพิ่นพร้อมบ่เนาะนี่ฮะ
ฮะ แม่นมาทอดงานอ่ะเนี่ยโอ้ย
เนาะมันต้องฮ้อนนำจะพี่ตะเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
มันฟันซื่อๆแล้วโอ้ย
มาเฮ็ดเอาอยู่อาญาไว้นี่ได้ไอ้เทียบตรงไหนเฮ็ดงานแบบนี้
ผมเหลียวเบิ่งมันแบบไว้ซื่อๆนี่
เออ แม่นบ่
สิได้บ่ได้เอาผ้ามาได้หลายดวงเนาะครับเนาะซอยกันเนาะ นะครับ
ว่าสิบ่ได้ใส่ปานนี้
นะครับถ้ารู้ว่าต้องใช้พระเยอะนะครับใครมีพระก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับเนี่ย
โยมนะว่าจะเอาเลื่อยยนต์มา
หุ่นเดียว <laughs> โอ้ยสาธุมันจะปั๊มต้นได้ด้วยเนาะ เด้อนะครับลูกมันเยอะอยู่แต่มันอยู่สูงนะครับ โยมเขาจะเอาต้นมันออกนะครับ คุณแม่น้ำอบนะครับจะเปลี่ยนจากสวนเงาะเป็นสวนทุเรียนนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ญาติโยมทางบ้านไม่ต้องห่วงนะครับเพราะยายวิงนี่ไม่เป็นลมนะครับมีแต่คนถ่ายภาพเท่านั้นที่จะเป็นลมนะครับ <laughs> ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณพ่อจันดีนะครับนี่ นะครับอาชีพเก่าก็เก็บผลไม้นี่นะครับ เก็บบักเล็บแมวนะครับ <laughs> บักเล็บแมวบักน้ำเต้านะครับบักเงียงปลาดุกนะครับแต่วันนี้มาเก็บ เงาะนะครับเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลึกพอสมควรนะครับพร้อมกับพระอาจารย์พระครูนะครับ โอ้ย นะครับ
บ่พอเลยบัดนี้
มาแรกๆนี่โอ้ยพละกำลังเรี่ยวแรงเยอะนะครับแต่ นานไป นะครับก็เป็นไปตามเหตุนะครับ เด้อคุณแม่น้ำอบนะครับต้องการที่จะนำเอาต้นเงาะออกนะครับ เด้อให้โค่นเลยนะครับแต่ว่าก็ด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงครูบาอาจารย์นะครับช่วยกันนะครับนี่นี่นะครับเงาะนะครับที่เก็บไว้แล้วนะครับ มีโยมจากจันทบุรีนะครับ คุณพ่อคชกรนะครับเอา คุณพ่อสมรคชกรนะครับ ทิศหลางนะครับ ก็มาช่วยด้วยนะครับนี่ครูบาอาจารย์นะครับ อาจารย์ณโมนะครับอาจารย์อธิเทพนะครับพระมหาแมวนะครับมาฉลองพัดที่นี่นะครับเนี่ย หลังจากสอบได้ประโยคสามใหม่ๆนะครับมาฉลอง การสอบได้ด้วยการเก็บเงาะนี่นะครับเนี่ย อาชีพเดิมของท่านก็เก็บผลไม้เหมือนกันนะครับ <laughs> จะเสือท่อนเฮาสิมีบักหยังเลยหรือแมวบ่
แล้ว
พ่ออย่าวิ่งนะครับนี่ห้ามเป็นลมนะพ่ออย่าวิ่งเด้อ นะครับโชคดีที่อากาศไม่ร้อนนะครับ เด้อนะครับ มีแต่คนที่มาถ่ายรูปเท่านั้นนะครับที่จะเป็นลมนะครับ <laughs> นู่นนะครับเนี่ย โอ้ย มันไม่ใช่ว่าลูกจะอยู่ทีๆกันนะครับ
โอ้ยห้านห้านบ่คอนเก็บไง
พระอาจารย์พระครูบอกว่าฮะ นะครับ ตัดไม่เป็นระบบนะครับมันต้องเป็นระบบนะครับ เด้อนะครับนี่ ได้แต่คนหนุ่มทั้งนั้นนะครับมาเก็บผลไม้นะครับคัดพิเศษนะครับ อัน ผมว่าเศร้าตัดมาห้อนซะสิดีกว่าอยู่ได้ยังนี่ นะครับ นู่นนะครับที่หลังนะครับ เด้อพระอาจารย์วีรพาสนะครับเป็นคน นะครับลื้อนะครับบ้านผู้ใดเตีย
โอ้ยยายสมาว่าบ่ขึ้น
อัน
ดอยปานนี่
มีทางอยู่เตีย เพิ่นว่ามีทางว่าซั่นทางคนผลไม้เพิ่น ไปไปเบิ่งทางก่อนไป มันต้องลำเลียงไปไว้เฮาก่อนเด้นี่
โอ้ย รถบ่คือกันบ่ทันเสียงวันไหนวะ
พ่อยีวิงก็กลัวนะครับ
เบิ่งก็แว่นอยู่ดอกมันรถ
นี่นะครับผลไม้ที่เก็บไว้แล้วนะครับเงาะนะครับนี่ นี่นะครับ หรือต้นมันแล้วนะครับดูเขาจะไม่เอาแล้วนะครับ นะครับถ้าไม่มีคนซื้อไปทำฐานก็จะเผาทิ้งนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับ เด้อ นู่นนะครับญาติโยมนะครับ ร้านจิวเวลรี่นะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ เจรไนพลอยนะครับแต่ว่ามาเก็บผลไม้นะครับ <laughs> ไม่ได้ยุ่ว่ามุมไหนอยู่มุมไหนบ้างนะครับเนี่ย นี่นะครับญาติโยมนะครับมาช่วยกันนะครับ ทิศหลังนะครับคุณพ่อสมรนะครับ หลวงปู่บุญช่วยนะครับ แผนกหรือทำลายนะครับนี่นะครับ เด้อนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับโยมเขาจะรื้อ ต้นไม้มันออกแล้วก็ไปปลูกทุเรียนนะครับ <laughs> เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย ที่เห็นกิ่งแห้งๆนี่นะครับวัดพิษโสภารามนะครับ มาเก็บไปแล้วนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อก็มาเก็บต่อนะครับนี่ เด้อ นะครับเป็นประโยชน์นะครับไว้ถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสี่โมงเย็นนะครับ นี่นะครับลูกของมันนะครับ โยมมาช่วยกันเก็บนะครับโยมจันทบุรีนะครับมาทำงานที่จันทบุรีนี้นะครับ เจรไนพลอยนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนอาชีพใหม่นะครับนี่ คล่องเลยนะครับสงสัย เคยเก็บผลไม้มาก่อนนะครับไม่รู้เก็บบังน้ำเต้าหรือเปล่านะครับ น้ำเต้าปูปลานะครับ <laughs> เด้อนะครับเนี่ย ระวังเด้อระวังเด้อ นะครับ พ่อสมวนนะครับ คชกรพร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาช่วยเก็บผลไม้นะครับ ญาติโยมทางจันทบุรีลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
ต้นยางกับถวายต้น
เด้อนะครับ
ถวายรถ
อืมได้ได้พ่อตุ้มนะครับ หลวงปู่ตุ้มนะครับ เป็นคนช่วยนะครับนี่นะครับ โอ้หักอีกแล้วนะครับ มันจะเขาไปเก็บได้บ่